กดที่เครื่องหมายบวกนะ เครื่องหมายบวกอันนี้นะคะ จะเป็น ขึ้นมาให้เรานะคะ ทางซ้ายมือนะ เวลาเปิดขึ้นมาก็จะมาดังรูปซ้ายมือตรงนี้นะคะ ถึงใครก็ workkrucom095@gmail ไปนะคะ แล้วก็ดูตามข้อเลยนะ 2.3.2 ก็ใส่ชื่อว่าอะไรก็วิดีโอสิ่งประดิษฐ์นะคะของม.1 ทับอะไรนะคะ เน้นนะขึ้นต้นด้วยชั้นนะคะ1ทับอะไร ชื่อสมชายสมหญิงอะไรก็ว่าไปนะคะเลขที่เท่าไหร่นะด้านหลังใส่ pattern แบบนี้นะคะ ตามนี้นะ จากนั้นแนบวิดีโอถ้าทำในโทรศัพท์มือถือก็คล้ายๆกันเลยค่ะเหมือนกันกับในคอมนะ ก็แนบที่คลิปหนีบกระดาษอยู่ด้านล่างนะคะ คลิปหนีบกระดาษเนี่ยแนบตามไฟล์เลยนะคะ จากนั้นไปเลือกวิดีโอของตัวเองมานะคะ แล้วเลือกกด Open นะ แล้วกดคำว่าส่งนะคะ เดี๋ยวครูทำให้ดูนะคะ สมมุติครูเป็นเด็กหญิงสมหญิงนะคะ สมหญิงจะส่งงานนะคะ สมหญิงจะส่งงานนะคะ หน้าต่างสมหญิงจะอยู่แบบนี้นะ อยู่แบบนี้นะคะ เข้า Gmail มาปกตินะ แล้วก็เขียนคำว่าเขียนซ้ายมือ เห็นไหมลูกคำว่าเขียนเครื่องหมายบวกแล้วก็เขียนนะคะ เมื่อกดปั๊บมันจะโชว์หน้าต่างข้อความใหม่มาให้เรานะ ถึงก็ใส่ Gmail ครูเมื่อกี้นะคะ ในสไลด์มีนะ นี่ work ครูคอมอันนี้นะคะ มันจะขึ้นเป็น work ครูมันจะเราพิมพ์ใหม่เองนะคะ นี่ครูลองพิมพ์ไปแล้วนะ มันก็เลยขึ้นนะคะ เนี่ย สำหรับคนที่ไม่เคยพิมพ์มันก็จะขึ้นอันใหม่ให้นะคะ
มันสามารถส่งฟอร์มมาให้ตัวเองได้ใช่ไหมครู
ได้ครับ ส่งกลับไปที่ตัวเองก็ได้อันนี้นะ ถ้าใครจะส่งงานเก็บงานก็ได้นะคะ อาจจะขึ้น Gmail ให้นะคะ เรื่อง วิดีโอสิ่งประดิษฐ์เมื่อกี้นะคะวิดีโอสิ่งประดิษฐ์ นะ ของ มี pattern ตามนี้นะ1/4นะคะ สมมุติชื่อสมหญิง เลขที่95นะคะ เนี่ย วิดีโอชื่อมันก็จะเปลี่ยนด้านบนนะคะ เป็นชื่อวิดีโอสิ่งประดิษฐ์ของ1/4สมหญิงนะคะ ทีนี้ไปแนบไฟล์ที่คลิปหนีบกระดาษด้านล่างนะคะ ข้างๆตัว A นะ จะมีแนบไฟล์อยู่นะคะ แล้วก็ไปเลือกมานะ สมมุติเลือกมาสักหนึ่งชิ้นนะคะ สมมุติไฟล์งานคืออันนี้นะ รอมันโหลดให้เสร็จนะคะ ถ้ามันโหลดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นเป็นชื่อไฟล์มาให้เราอย่างเดียวนะคะ จากนั้นกดคำว่าส่งนะ ส่งสีฟ้านะคะ ส่งเสร็จซ้ายมือมันจะขึ้นว่าส่งข้อความแล้วนะคะ เวลาเช็คดูนะ เช็คยังไงให้ไปที่กล่องข้อความที่คำว่าส่งแล้วซ้ายมือนะคะ ส่งแล้วนะ เนี่ยมันจะมีอยู่นะถึงอันนี้ครูส่งให้ตัวเองนะคะเมื่อกี้ถึงเนี่ย ถึง Gmail นี้นะคะงานของเราก็จะขึ้นแบบนี้นะคะแต่ถ้าใครไม่เข้าใจวันที่1นะมาหาครูได้นะคะเดี๋ยวครูจะสอนส่งนะแต่ทำไม่เสร็จนะคะงานชิ้นนี้ครูไม่ได้เร่งเราแค่1อาทิตย์นะครูให้เวลาอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะเผื่อเรามีงานวิชาการบ้านอื่นขึ้นมานะคะนะ อันนี้ให้อีก1อาทิตย์นะคะส่วนอาทิตย์หน้าครูก็จะแค่ถามนะคะว่าถึงไหนกันแล้วนะส่ง หรือส่งหรือยังส่งได้ไหมหรือทำขั้นตอนไหนนะคะที่ทำไม่ได้บ้างนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้เราลองไปทำดูก่อนนะคะ พอเข้าใจไหมอันนี้ พอเข้าใจไหมคะ
ครับ เข้าใจครับ
โอเคนะ แล้วก็อันนี้นะ
ผมไปกรอก Google Form แล้ว
คะ สุดท้ายนะคะที่ครูทำเมื่อกี้นะ อันนี้ถ้าใครคลิกเข้าไม่ได้นะคะหรือโหลดเข้าไม่ได้ให้ไปที่แชทเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวครูเอาลิงก์ให้นะคะ จริงๆถ้าคลิกใน Classroom นะคะมันจะมีลิงก์อยู่เลยนะคะครูแปะไว้ให้แล้วนะ มี10ข้อนะคะ ใครเสร็จแล้วอย่าเพิ่งออกก่อนนะรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
โอ้โอเคครับ
นอนหลับพลางๆนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
ครับ
โอเคไปที่แชท นะคะ
ครูผมขอไปส่งโทรศัพท์ให้แม่ก่อนได้ไหม
ได้ครับ
ชื่อผมเขียนสรัน 16 เลยนะครู
คือแม่อยู่โรงเรียนข้างบ้านเนี่ย
ได้ครับ
เดี๋ยวผมมาครับแป๊บหนึ่งครับขับรถครับ
ส่งใหม่นะคะเมื่อกี้ครูส่งผิดไปซิดนี่นะอันนี้ส่งรวมๆนะคะดูในแชทนะหรือถ้าใครคลิกได้ก็ทำเลยนะคะ ใส่ชื่อเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนมากถ้าอยากส่งงานก็ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะปกติถ้าสมมุติว่าครู ออกไปนะพวกเราจะไม่ส่งงานกันนะคะก็คืองานค้างนั่นแหละที่ขึ้นอยู่นะ อันที่หนึ่งนะคะส่งวันไหน นะ รายละเอียดมีอะไรบ้างส่งทางไหนเมื่อกี้ครูทำให้ดูแล้วนะคะ นะ
อีเมล
วิดีโอก็ดูแล้วเมื่อกี้ครูประดิษฐ์อะไรเจกันหรือเปล่า หรือขอนไม้ มีไหมดูดิ แล้วก็วิดีโอนะคะมีเครื่องมือช่างกี่ชนิดเมื่อกี้เครื่องมือช่างครูบอกไปแล้วที่ที่แล้วมี4แบบนะคะแต่เมื่อกี้ครูใช้กี่แบบ นะ ครูใช้เจาะหรือเปล่าใช้ตะปูตอกหรือเปล่าเมื่อกี้ ใช้กาวกี่ชนิดนะคะกาวกี่แบบ ที่เห็นอยู่เมื่อกี้ในวิดีโอ อันนี้น่าจะจำได้นะฟิวเจอร์บอร์ดสีอะไรนะคะเมื่อกี้ เป็ดรูปภาพตกแต่งการ์ตูนรูปเป็ดนะคะมีกี่ตัวนะนับตัวที่ซ้ำด้วยนะคะมีกี่ตัวนะ แล้วก็มีกี่ขั้นตอนอันนี้เมื่อกี้เราตอบไปแล้วนะคะช่วงแรกนะที่เราดูวิดีโอเสร็จนะคะ
อันนี้เก็บคะแนนไหมครูมีคะแนนหรือเปล่า
เก็บครับนั่นน่ะขึ้นอยู่ข้อละ1คะแนน อันนี้ให้ทำมีคะแนนนะคะนะ แล้วก็ส่วนที่เช็คชื่อครูก็ให้คะแนนบวกไว้นะคะนะ10คะแนนไม่ได้ดิบๆ10คะแนนนะคะครูไปหารครึ่งเอานะ อย่างน้อยถ้าผ่านใครพอใจก็6นะคะได้3แบบเนี้ย แต่อันเนี้ยน่าจะได้10นะคะนะ เพราะว่าในวิดีโอมีหมดเลยนะดูดีๆนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายเนี่ยรูปภาพตัวเลขบนกรอบรูปมีเลขอะไรบ้าง นะคะ ระหว่างรอเพื่อนทำอยู่นะคะใครที่เสร็จแล้วมีอะไรจะถามไหม ถ้าจะทำแบบนี้ทำได้ไหมใช้อันนี้ใช้ได้ไหม มีอะไรจะถามบ้าง เปิดไมค์ถามได้เลยนะคะ
ครูใช้ฟิวเจอร์บอร์ดขนาดเท่าไหร่ดีอะครู
เท่าไหร่ก็ได้ลูกเอาแบบเล็กๆก็ได้ไม่ต้องใหญ่เกินนะถ้าจะทำกรอบรูปนะคะ
เอาให้เหมาะให้เหมาะสมกับรูปใช่ไหมครู
ให้เหมาะสมกับรูปอ่ะคืออย่าเอาแบบขนาดเล็กจิ๋วมานะคะ
โอเค
นัทชนนไหมเลขที่6 4คะแนนตกนะคะได้2นะ ไปทำมาใหม่นะคะ ตอนนี้ที่เพื่อนทำมี8 9 10นะคะ คะแนนนะ4คะแนนตกนะคะ ไปทำมาใหม่นะ โต้เข้าไหมเนี่ย มีโต้ไหมในนี้ อ๋องอยู่ไหม
อยู่ครับ อยู่ครับ
เข้าใจไหมครูให้ทำอะไร
เข้าใจครับ
ให้ทำอะไรอ่ะ เข้าใจครับ
ทำงาน
เออทำงานอะไรอ่ะ อ๋อ น่าจะเข้าใจแหละเนี่ย
เอ่อ
ได้คะแนนเยอะอยู่
งานประดิษฐ์
เออ งานประดิษฐ์ โอเคนะคะ ใครสงสัยอะไรอีกไหม เดี๋ยวครูให้เวลาไปพักผ่อนนะคะนะ อาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวจะติดตามงานอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าคิดไม่ออกต้องคิดให้ออกแล้วนะคะ
หิวข้าวครับ
ครับแป๊บนึงครับหิวข้าวครับ ครูก็หิวครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อย่าลืมส่งมานะคะทำไมขอบผมผิด
เฮ้ยได้10ได้ไงเนี่ย
เก้าเก้า
ฟึบ
เก้าครูใช้กี่แบบครับ ครูใช้กี่แบบคะลูก
เก้าครูใช้สามไม่บอก
สองแบบครับ
สาม
ใช้สองแบบครูแล้วก็เทปกาวอีกหนึ่งแบบ
เออ
มัน
ใช่ครับ
กี่แบบ
มี
ใช่ครับ
ตกลง
เทปติดมันจะมีเทปติดแบบหนึ่งแล้วก็มีเทปกาวน้ำกับ
สองสอง สองสอง สองสอง
สาม
มีสามอย่าง
เออกาวน้ำกับ
มีสาม
ที่เป็นกาวอ่ะ
กาวนูนไม่เหมือนกันนะครับไปดูนะ
แบบ ฟังดีๆดิครูบอกว่ามีใช้เทปกาวแล้วครูก็รวมไอ้สามอย่างนั้นเป็นกาวหมดเลย
มาแล้ว
ใช่มันคือกาวหมดเลย
สรุปคือพวกเราทำได้เพราะกาวใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็ ส่งงาน ถ้าขึ้นแล้วเธอตอบว่าส่งงานทางอีเมลเหรอ นี่บอกเราตอบส่งงานทางคลาสรูมมานะคะ
ใช่ครู
นะ
ผมตอบทางอีเมล ผมจะ10อ่ะ
ลูกที่มันผิดนะคะ เนี่ยคำตอบของหนูอ่ะมันขึ้นว่า Google Classroom นะคะ ที่ตอบมา นะไปทำมาใหม่นะคะทำเพิ่มมานะ
เอ้ยครูผมประดิษฐ์เครื่องคิดเลขไว้ใช้เองได้ไหมครู
เรา
อ่ะลองทำอ่ะ
เนี่ยไปซื้อเครื่องคิดเลขมาแล้วก็เอากระดาษแปะ
จริงๆจริงๆตอนนี้หนูอยู่เทอมสองใช่ไหมเดี๋ยวเทอมหน้าค่ะมันจะมีนวัตกรรมสร้างสรรค์ของครูออนนะคะ มันจะมีให้จับกลุ่มแบบเนี้ยแล้วก็ประดิษฐ์นวัตกรรมขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะคะ
น่า
จริงๆจริงๆถ้าอยากทำอะไรอ่ะคือคิดไว้ก่อนได้เลยนะคะเผื่อได้เอาไปใช้ในวิชาอื่นด้วยนะนวัตกรรมคือคิดแบบแปลกใหม่ลูกเหมือนทำที่ตากผ้าแบบเนี้ย
สนใจ อยากผลิตบัตรเติมเกมมาเติมเองครับครู
ที่ตากผ้าเครื่องให้อาหารสุนัขอัตโนมัติแบบนี้ครูก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ยวันนี้เขาจะนำเสนอนะคะของพี่ม.2นะ ยังไงก็ลองคิดไว้ดูนะคะนะว่าอยากทำอะไรแบบเนี้ย จะได้ไม่ต้องคิดหลายๆครั้งนะคะ โอเคนั้นอย่าลืมส่งแบบฝึกหัดแล้วกันนะคะนะครูไปแล้วนะคะวันนี้ วิชาต่อไปเรียนวิชาอะไรลูก
วิชาต่อไปมีคาบวาด
วิชาพักครับ
ภาพครับแล้ว
วิชาพักเที่ยงครับ
วิชาพักเที่ยงครับ
ก็มี อังกฤษเปล่าวะอังกฤษแล้วก็คณิตเสริมสองคาบ
โอเคครับนั้นไปกินข้าวนะคะ
ครับครับ
ครับ ไปสั่งผัด
สำหรับคาบนี้
สวัสดีครับ
ซีอิ๊วแล้วครับ
แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ